สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ผมจะมาดูดเคล็ดกันมะใครทำแพ้นะ่มันยไเริ่มเลยเอ้ยบอยาแลน

Oh, my god. Film, I need a he, drink, he says. Oh, okay. uh -huh. <laughs> <laughs> oh. you oh. oh. <laughs> not What happened? She dropped it.

Tak sama kamu pakai kita berdua. Hei. ni.. nih, jangan nongkol. Aku yang lah.

眼睛难过，他都没错。会。

เราบอกแล้วเจ้าหน้าที่มาผูกกันนะตกน้ำกดแคระเนี่ยกินเฮ้าเฮ้ย ไี่ก็อะไแล้่ก็อะไรไม่ก็อไรแล้วไปไหนนี่รักขอใครนี้ก่อนนะไม่นะจากันชิได้รครับบ๊ายบาย